สวัสดีครับวันนี้ช่อง oxza นาทีนายครับ วันนี้เรามาตัด ตัดใบกล้วยครับทำคาดกระทงครับ
อ๋อ ทำกระทงกันใช่ไหม วันนี้เราทำคอนเทนต์กระทงกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แนะนำเพื่อนใหม่คือใครครับ
พี่โจโจ้
สวัสดีครับ พี่โจโจ อ่าพี่โจโจนะครับ โอเคปะไปกันเลย เรามาแอบขโมยใบตองบ้านพี่หญิงลีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
หญิงลีล้านลารีสอร์ทพี่หญิงลีนะครับ
อย่าไปบอกพี่
ครูฝึกครูฝึก
อย่าบอกพี่หญิงลีนะครับถ้าใครเป็นแฟนกับผมแล้วเออรู้จักกับหญิงลีครับ
อ๋ออย่าไปบอกว่าเรามาขโมยใช่ไหม <laughs> เนี่ยดูซิป้ามดป้ามดเป็นคนสอนทำกระทงวันนี้นะครับ ลูกสอนหลานทำกระทงนะคะคุณแม
ค่ะสอนลูกสอน่หลานทำกระทงค่ะ
ใช่ค่ะคอนเทนต์เราวันนี้ <laughs>
เออ เขาเขาอยากได้หน่อยเขาก็เฮ็ดหน่อยเขาอยากได้ใหญ่เขาก็เฮ็ดใหญ่ เด้อ นี่ครับเออเห็นไหม แล้วก็พับมุมฝั่งนี้ ฝั่งนี้มา อืม oxza แบบนี้ oxza แบบนี้ ทำแบบนี้นี่เห็นไหม oxza พับพับมีวางตรงกลางนะครับ
ซ่าทำอะไรครับ
ไว้ตรงข้างล่างเอองอไม่อีก นี่เห็นไหม
เสร็จแล
สวยไหมโอเค้โอเค
วแม็กเย็บเลยค่ะโอ้ของเราก็มีแม็ก
แม็กก่อน แม็กที่ใส่วะนี่ อ่าแม็กตรงนี้แม็กตรงมุมนี้อ่าแม็ก
เออ เราก็ตัดรอไว้ครับ
เดี๋ยวเพิ่งตัด เออแม็กเลยโอเคแล้วก็ทำมันอื่นต่อ
โอเคครับ
เออทำมันอื่นอีกอ่าทำเหมือนกัน
ตอนนี้เด็กๆกำลังเข้าที่นะครับ หัดทำกระทงใช่ไหมครับ
กระทงค่ะ
เดี๋ยวจะมาสู้กันว่าของใครเออให้ป้าบัวตัดสินเนาะ
ใครจะสวยนะคะ ผมก็จะเป็นกรรมการให้นะคะใครชนะวันนี้จะได้น้ำโค้กขวดหนึ่งค่ะ
เย้
พี่พี่ oxza ใส่ผิดทางเลยลูก เอานั่นแหละใส่ผิดทางมันต้องเอาทางนี้ขึ้นลูก
โง่เลย
ครับมันจะเป็นร่องพอดีเลยนะ
เดี๋ยวเราจะมีเทคนิคการทำกระทงให้ดูแต่ละคนด้วยเนาะ
เพื่อนๆเคยเห็น อี พี ที่
จะไม่เหมือนกันนะ
เราทำแป้งอบใช่ไหมครับที่ทำลอย
ครับปีกันก่อนใช่ไหม
พี่ oxza ใส่อย่างนี้ก็ได้นะ
ใช่ครับปีก่อนๆที่ปลากินได้อะครับ
oxza เราใส่อย่างนี้ก็ได้นะ
ทีนี้เราไม่ทำแล้วครับแม่
ครับดูป้าโมทำ
เนี่ยตัดออกแล้วก็ใส่เนี่ย
เนี่ย
oxza ก็ปักปักปักไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็ได้เนี่ยเห็นไหม
อ๋อนี่ นี่เห็นไหมเห็นไหม
โอเคไหม เออ
ก็ทำเราเราก็จะประกอบแบบนี้ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่
นี่ประกอบอย่างนี้ก่อนนี่ oxza ทำเป็นพี่โจโจ้ทำเป็นแอมมี่ล่ะไหนดูของแอมมี่
สเต็ปอ้วนสเต็ปอ้วน
แล้วก็สเตปเปิลแม็กอ่านี่เด็กๆทำง่าย
อันนี้คุณแม่เริ่มประกอบแล้ว
นี่ไหนดูซิของป้ามด
อันนี้เริ่มประกอบแล้วค่ะ ทำแจกลูกแจกหลานค่ะ
ว้าว เลิศมาก
เรียบร้อยเอาของ
ค่ะ
โอเคมันเหมือนอะไร
เหมือนครอบครัวผมครับจ่อยอ้วน
จอยอ้วนผอม
ได้อยู่นะ สวยอยู่นะ
<laughs> คุณครูอารมณ์ดี
ได้อยู่นะ
นี
สวยอยู่นะเห็นไหมคะเห็นไหมคะก็จะเป็นกระทงค่ะ
่ สวยค่ะ
นี่เป็นสับบางนะคะ
น้องสาวพี่หญิงลีผู้จัดการรีสอร์ทหญิงลีล้านลา
ค่ะเรา
พี่โมเดง
เราทำทุกอย่างค่ะ
นะคะ ตอนนี้เราก็มาทำที่รีสอร์ทพี่หญิงลีนะคะบรรยากาศดี
กล้วยก็ปลูกเองค่ะ
กล้วยปลูกเองอะไรไม่ต้องไม่ได้ซื้อ
วัสดุอุปกรณ์ไม่ได้ซื้อค่ะซื้อแค่ตะปูเข็มค่ะ
ซื้ออะไรอ่าตะปูเข็มอันนี้ก็เขาเรียกว่าอะไร
อันนี้ก็จะเป็นต้นเตยสีค่ะปลูกเองที่รีสอร์ทค่ะ
ค่ะ คุณป้าปลูกเองนะ
มาปลูกเองค่ะ
ไม่
พี่โจไปไหนแล้วอ่ะ
ไหนมาค่ะพี่โจ๊กไปใส่นอ
เดี๋ยวช่วงประกอบเดี๋ยวค่อยมาดูกัน
ใช่อันนี้จะทำให้ดูก่อนเราจะได้มีแรงบันดาลใจเนาะ
โอเคค่ะ
อันนี้เราจะทำให้ดูก่อนนี่อันนี้ก็จะทำแบบนี้ให้ด้วย เดี๋ยวจะพาทำแบบนี้
อันนี้มันหลายขั้นตอนนะ
บอกไปได้ง่าย
เอ่อรีสอร์ทอิงลีใกล้กับโรงโม่ เอ พี เอ็ม Product นะครับ
ครับ
ถึงแม้เอ่อใครเป็น เอฟ ซี ผมหรือเป็น F แล้วก็เป็น เอฟ ซี ของพี่หญิงลีก็ เอ่อ
ไปมาได
ก็ได้
้
ได้ทั้งเจอพี่หญิงลีและก็เจอผมครับ
โอ้โหเทียบกับซูเปอร์สตาร์เลยนะเราอะ oxza ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าเราต้องเกาะกระแสไง
โคตร
เหมือน <laughs> วันนั้นลุงพลมา <laughs> เรามาถ่ายไม่ทันค่ะกับป้าแตน โอเค ค่ะโอ
อ๋อ้
อ๋อนี่ไหนไหนของออกซ่า
เออ อันนี้สับวางลูกสับวางอย่างนี้นะให้มันเท่าๆกันอย่างนี้นะ
โอ้โห
สับวางอย่างนี้นะ
ไหนโชว์หน่อยที่ออกซ่าเรียงเรียงกันอะ
ให้มันเท่ากันนะลูก อ่าเรียงกันไว้ก่อนอ่ะให้แม่แอนดูก่อนเออสับวางกันอย่างนี้นะ
โอ้โห
อ่าทำเพิ่มอีกนะลูกสับวางกันอย่างนี้นะ
โอ้โหอันนี้ oxza ทำเลยใช่ไหม
เอาซ่าทำเองครับบอกหน่อยเอาปักปัก
อันข้างบนเนาะ
อ่าปัก
โอเคปักเลยครับเดี๋ยวมาโชว์อีกทีครับ
ปักปักเร็ว ปักอันนี้ก่อน จับไปด้วย ถ้ามันไม่นี่ก็เอาแนวคมเอาหางสอนหางอย่างมาคมด้วย
ไหนครับของ oxza ถึงไหนแล้ว ว้าว อันนี้คือป้ามดทำให้นะอะแหลมๆเนี่ยแต่ด้านบนเป็นของพี่ oxza หมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ oxza ทำเองแล้วป้ามดจัดเรียงให้แล้วก็ oxza ก็ช่วยป้ามดเอาตะปู ตะปูใส่นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวซ่าใส่ตรงนี้ด้วย
อืมนะ
กระทงน้อย
เห็นไหม แต่กระทงน้อยสวยไหนของแอมมี่ลูกสาว
อันนี้ยังไม่เสร็จเดี๋ยวทำช่วยกันลูกทำช่วยกัน
ของแอมมี่เออทำช่วยกัน
พี่oxzaเดี๋ยวบอกเวลาวิธีทำอ่าวางลง เราจะใส่อันนี้อ่ะ
โอ้โห
ปากลงลูก
อะไรอ่ะ
นี่กระทงน้อยนะครับ ด้านในแล้วก็จะบังอันนี้ไงลูก เป็นการบังมันขึ้นมันจีร้อยบาทสู
ลอยเซคะ
นักตะปู นี่เออกระทงน้อย เขาเรียกว่ากระทงน้อย
ก็เป็นกิจกรรมดีๆให้เด็กๆได้ทำเนาะ
ถูกต้องค่ะ
อ่า
ไม่ใช่ค่ะให้คนแก่กับเด็กๆได้ทำงานค่ะ
ให้คนแก่กับเด็กๆได้ทำงาน
เนี่ยเห็นไหมงามบลูก งามบอ
จะกระทงหน่อย
เป็นกระทงน้อยท่านนะ
ปีปีนี้oxzaละเอียดยิ่งกว่าปีก่อนนะ
เอาตั้งใจเฮ็ดเองได้ดีเนาะ เนี่ย มันก็ทำดีนะก็ได้อยู่นะ
อืม ได้อยู่อันนี้ป้ามดเสริมให้ว้าว
อ่ะ เอาปากเลี้ยนเดียวปากเอา
แล้วก็เอานี่นี่ไหนอะอยู่ไหนคะ
ปู
ซื้อมาเยอะเลยนะอันเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังดีวางพอดีดีโอเคอ่ะเอาสับเป็นคนเสียบของมุม
เนี่ยเนี่ย
อ่ะ
โอ้โห
เอามือเอามือกด เอออ่ะเห็นมุมนี้พร้อม เดี๋ยวแม่เอามีดกดให้
อันนี้oxzaทำเอง
เอามีดกดไปยาวตะปูตะปูเดี๋ยวมันพังเด้
เนี่ยถ้าถ้าแม่ไม่นั่งดูจริงๆนะป้ามดแม่ไม่เชื่อนะว่า oxzaทำเนี่ย
โอ้ย เอาซ่าทำเองเอาซ่าทำเอง
เนี่ยอันเนี้ย
เออมันเห็นเองเหรอล่ะ
เออoxzaทำเองเลยเนี่ย เนี่ยแม่แทบไม่เชื่อเลยแม่นั่งดูอ่ะ
ห่อใบตอง
ไม่ไม่คิดว่าลูกจะเล่นใบตองเป็นอ่ะ
เออของเอาซ่าปีนี้สวยมาเฮ้ยมันเห็นเองมันก็เห็นเพราะคือลือกะลาเด็กหน่อยเนาะมันก็เออแต่มันก็มันใจแล้วมันก็งามอยู่ <laughs> เห็นใบตอง
อืม อืม เอ อ <laughs> มันสวยไง เออเขาก็ทำเป็นนะ ป้ามดก็ขอบคุณป้ามดนะเนี่ยป้ามดสอน
อ่าออกซ่าสีอะไร
โอเค
oxzaเสียบ
สีเหลืองไหม ป้าชอบเหลือง
สีเหลืองไหม นี่oxzaไม่ต้องห่อด้านล่างเสียบเลย
ว้าว
เออ เสร็จแล้วค่ะบอกหน่อยถือกระทงขึ้น
แล้วเป็นยังไงได้ประสบการณ์อะไรครับบอกหน่อย
ได้ประสบการณ์ลอยกระทง
เสร็จแล้ว
ได้ทำใช่ไหมครับได้รู้ขั้นตอนใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวยังไงค่อยมาบอกความรู้สึกกันอีกทีเนาะ
หาอย่างเดียว
ครับ
ค่ะ
หาสามแปดเทคนิคขึ้นมาดูเต็
อะไรคะลอตเตอรี่ลอตเตอรี่มาแล้วคุณแม่
ตอนนี้มาแล้วค่ะไปหาแม่เลยค่ะ
<laughs> อ๋อ
ให้เจ้าแม่ดูก่อน เพราะว่าแม่นี่ว่าไหวครับป่วย
บ่ไหวอ่ะบ่มักเลข
มากเลขแม่เอ้ยแต่มันเสียออกตัวใดเขาก็บ่รู้ดอก
อันนั้นไม่ต้องห่อไหมป้ามดบอกไม่ต้องห่อ
ไม่ต้องห่อด้านล่างไม่ต้องห่อ
เพราะว่ามันจม
เอาไปลองลอยดูซินั่นในอ่างปลานั่น
เออปะมามามาลองลอยปะ
เอาเลยนะ
โบเอา
ไม่ต้องห่อลูก
อ๋อจะห่อ
ยานพัง
บ่พังบ่พังเอาไปลองลอยเบิ่งมันฟูบ่
มันไอ้นี้มันก็เลิกออกซื่อๆนะ
เออไม่ต้องห่อลูกมันจมน้ำอยู่แล้วข้างล่างอ่ะไม่ห่อเสียเวลา
อ่าไปไปลอย เดี๋ยวโน่นหนูไปลอยข้างล่างหนูไปลอยข้างล่างเดี๋ยวแม่ถ่ายข้างบน
ลอยทั้งก็
เราจะทำเนาะ
ทดสอบทดสอบไป
ว้าวปลาปลาพี่หญิงลี ปลาแม่หญิงปลาแม่หญิงลี ไหนไหนมาดู
ว่ายปลามันติดสอดเบิดบ่ล่ะ
ของเอมมี่พับกีบยังคะ อ่า
งออ่างอยัน
ติงดิงเดดิงติงติงตีเดดิงตีเดดิง
ว่ายปลาแม่
อ้าว อ้าลอยได้เห็นไหมมันจมเห็นไหมไม่ต้องไม่ต้องทำรอบอ้าวขึ้นมาออกซ่าเดี๋ยวปลากิน โอเคโอเคค่ะ ว้ายเอาเอาจมจมขังไตอีพอ เออ โอเคออกซ่ามาไว้นี่มาไว้นี่มาไว้ ไว้ตรงไหนอ่ะ แล้วมันจะเหี่ยวมาไว้กับป้าก่อนมา
เอาไว้ในกระมังโอ้ยกระมังมันหน่อย
จะทำอย่างนี้ครับ
เพราะว่าเมื่อกี้แม่ลืมถ่ายไม่ใช่อะไรนะช่วงที่บอกอ๋อ
จะทำตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่รอง
เนาะเป็นที่รองเหมือน
รองเหมือนกับปลาโต้งอ่ะ
อืมเหมือนปลามดปลาโตงเนาะครับ อันนี้ทำได้กี่อันแล้วประกอบได้กี่อันแล้ว
มันจะทำเป็นขอบขอบ
นี่ oxza ทำเอง
แล้วตรงเนี้ย
ไม่แย่
เห็นปะ เห็นปะ
อืมเรียงเรียงเรียงให้ได้ระดับ
เออเรียงเรียง ใช่ต่อไปเราสว่างไหม สว่างไหมลูก ต่อไปต้องสว่างนะสมมติว่ามันเต็มแล้วใช่ไหมพี่ oxza รอบหลังมาพี่ oxza ก็สว่าง ชึบสวยไหมโอเค
เออเอาซาทำต่อ
อ่าวางไปก่อนวางไปก่อน รอบแรกวางไปก่อน รอบหลังมาสว่างเด้อ เอาง่ายๆเลย จังเฮ็ดใหม่ก็ได้ ว้ากระทงฉันหลุด คือเป็นสีดอกบัว
แอมมี่แอมมี่ให้ป้าโต้งบอกนะทำประกอบเยอะๆก่อนแล้วแอมมี่ก็ทำเหมือนน้องอ่ะ
แอมมี่เอานี่มาลูกเดี๋ยวแม่ยืมแม็กก่อน
นี่
แอมมี่เอาแม็กมา
ทำเองกับมือเลยเก่งมาก
เออแอมมี่ทำเหมือนกันเด้อเออประกอบเหมือนกันเด้อ
ไหนฐานเอามาให้ร้านหน่อยอันนี้อันนี้แอมมี่เอาฐานนี้ก็ได้ เอาไปน้ำปลาโต่งก่อนเนี่ยฐานเนี่ย
ไม่ได้ทำ
โอ้ยไม่มีใครเอาของ oxza หรอกครับ มาเห็นไหม สวยนี่แผนกเอาใบตองพี่โจของเรา
อุ้ยพี่โจพอดีเลยพี่โจงาม เจอกันแล้ว
แม่แอนเหมือนดอกทานตะวันดอกทานตะวันดอกทานตะวันนะฮะ
ใช่หรอต้องใส่นี่ก่อน มันใส่ไปไหนมันจะเป็นแหวเพื่อนไหนต้องใส่คุ้มนี่เบิดตัวใส่นี่ก่อน
ดอกทานตะวันแฉก อันนี้ของแม่เป็นดาวอีกห้าแฉกนะคะง่ายๆ เก่งหลายเด้อทางบักหลาคือบ่ใส่อันมันอีกแน่ ที่ที่อีกหรือเอาซ้ำนั่นเหรอ
พี่เล็ก มันมีอยู่สองห้องที่ยังไม่ได้ออกอะ
บอเสียนเฮ็ดอีกอยู่
อ๋อ
ค่ะ
เฮ็ดอีกอยู่ไอ้ไส้ตัวนี้ก่อน
ใช่ไหมคะเขายังไม่เก็บของออกเลยอะค่ะพี่เล็ก
ทำถึงไหนแล้ว อ๋อทำถึงนี่แล้วโอเคโอเคโอเค นี่คะเสร็จหรือยัง
ใกล้แล้วค่ะ
โอ้ของแอมมี่ลายนี้นะไหนของoxzaนูน
oxza ทำให้พ่อ
ว้าว
เห็นไหมมันจะสว่างแล้วลูกเอาเอาตรงเอาตรงตีนกระทงใส่ก่อน
ทำยังไงครับ
นะครับอย่างนี้
โอ้
โอ
ครับ
ตัดกล้วยยังอันนี้
้
เสร็จแล้วครับ ทีนี้เสร็จแล้ว ตำไปเลยเสร็จแล้ว เสร็จแล้วทีนี้ผมจะทำเหมือนกับอันนี้
ครับ
มันกรอบขึ้นเลยอย่างเงี้ย
โอ้โห สุดยอดมากเลยครับ ทำไมต้องต่ออะครับ เพราะว่าเจ็บมือใช่ไหมครับลูก
ใช่ครับ
โอ้โห ไหนไหนยกขึ้นโชว์ให้ให้ดูให้เพื่อนๆดูหน่อย เนี่ย อายุแปดขวบก็ทำได้
เนี่ยครับ
กินเลย ซื้อมาฝากนั่นแหละ โอ้โห นี่เอาข้าวออกแบบเองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับทีนี้
ทำเองทุกอันเลย
ใช่ครับทำเองทุกอันนะ
โอ้ภูมิใจไหมอ่ะ
ภูมิใจครับ
ภูมิใจมากเนาะ โอเค
ถ้าเราไปซื้อเสียเงิน
เสียเงินครับอันละตั้งสี่สิบ ยี่สิบ ห้าสิบเนาะ ภูมิใจมากใช่ไหมครับ อันนั้นทำให้พ่อ อ่า
ใช่ครับ
แล้วก็ทำให้เราฝึกสมาธิด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับทีนี้เราจะทำทำเป็นอย่างนี้
โอ้ดูเป็นการเป็นงานดู ดูแอมมี่ สักแงกแงก สักแงกแงก เออ สักงักงัก <laughs>
หัวเราะมันม้าดีสโลกเลย
อะไรนะซ่า
หัวเราะมันม้าดีสโลกเลย
<laughs>
ว่าลูกสาวคุณ
ว้าว